สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว วันนี้วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 9 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเอราวัณนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้อากาศ ดีนะครับ แต่ว่าฝนตกปรอยๆนิดนึงนะครับ น้ำตกเอราวัณมีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ ผมจำชื่อชั้นไม่ได้นะครับ แต่ระยะทางก็คือ 1,290 เมตรนะครับ ก็เดินทางไปกลับก็2 โล 5นะครับ จากฐานตรงนี้ไปนะครับ แต่ถ้าเราเดินจาก นี่ไปที่จุดจอดรถก็ 500 เมตรนะครับ น้ำก็ มีพอให้เห็นนะครับ ให้ดูอยู่ ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ น้ำใสมากนะครับ อันนี้ปลามีแต่ตัวใหญ่นะครับ ตรงนี้ พาดูปลาก่อน ปลาพวงนะครับ ปลาพวง ปลาพวงหินนะครับ ปลาพวงหินหรือปลาพวงนะครับ เยอะนะครับ มีทั้งหมด 7 ชั้น ไม่รู้จะเดินไหวแค่ไหนนะครับ ผมก็จะพาไปชมนะครับ ถ้าไหวก็จะเดินถึง 7 ชั้นนะครับ ถ้าไม่ไหวก็จะลงมานะครับ แต่ตั้งใจจริงก็ อยากชมทั้ง 7 ชั้นนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว วันนี้ เข้าชมอุทยานแห่งชาติฟรีนะครับ วันนี้ วันเกิดในหลวงร.10นะครับ น้ำตกสวยงามมากนะครับ ปริมาณน้ำก็ไม่มากนะครับ แต่ก็ไม่น้อยหรอก ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ ถ้าเทียบกับ น้ำตกที่เราไปดูเมื่อวาน น้ำตก ผาตาดนะครับ น้ำตก ไดช่องถ่องนะครับ ตัวนั้นจะเยอะกว่า นี่ก็คือ ชั้นที่ 1นะครับ ไหลขึ้นรัง น้ำตกชั้นที่ 1ไหลขึ้นรัง ชั้นที่ 1ไหลคืนรัง นี่นะครับ ปริมาณน้ำถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ พอมีให้ดูนะครับ ในระดับหนึ่ง เราเดินทางกันต่อนะครับ นี่ชั้นที่ 1ไหลคืนรัง
ไปก่อนเปล่าเดี๋ยวค่อยแวะขากลับค่อยแวะดู ขึ้นไปแล้วก็แวะลงเลย
เรามาถึงประมาณ8:10นะครับ กว่าจะเดิน จาก ลานจอดรถเข้ามานะครับ ก็8 โมงกว่า เกือบ9 โมงนะครับ ก็มาถึงชั้นที่2นะครับ วังมัจฉา โอ้วังมัจฉานี่สวยนะครับ ชั้นที่2สวยกว่าชั้น1นะครับ นี่ครับ ล่างก็จะเป็นปลาพวงนะครับ ปลาพวงเยอะมาก เสียดายน้ำน้อยไปนิดนึงนะครับ น้ำน้อยไปนิดนึง ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นะครับจะโอเคมากเลย เสียดายนิดนึง ชั้นที่1ไหลขึ้นรังนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่2ชั้นที่2วังมัจฉานะครับ พามาดูชัดๆนะครับ น้ำตกเอราวัณ โอ้ นี่นะครับบรรยากาศ ชั้นที่2นะครับ วังมัจฉา น้ำเย็นมากนะครับโอ้วันนี้ เสียดายน้ำน้อยไปนิดนึงนะครับ อย่างที่บอก โอ้เย็นเย็นเย็นน่าเล่นนะครับ เดี๋ยวตอนขากลับเราจะเล่นน้ำนะครับ ตอนขาไปผมจะถ่ายคลิปไป ให้ชมก่อน
ไปที่ไหนไม่น้ำอ่ะ
นี่นะครับ เสียดาย
หันหน้ามาสิ
น้ำน้อยไปนิดนึงนะครับ วังมัจฉานะครับ ชั้นที่2
หันหน้ามาที่อาเจนจริงนะ
มีคนเล่นน้ำอยู่ 3-4 คนนะครับ เจ้าหน้าที่บังคับให้ใส่เสื้อชูชีพนะครับ ในการเล่นน้ำ สวยงามนะครับ ชั้นที่2วังมัจฉา สวยงามโอเคนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ผมจะถ่ายคลิปยาวๆนะครับไม่ได้ตัด ตั้งใจว่าอย่างนั้นแล้วขากลับก็อยากมาเก็บภาพนิ่งนะครับ ห้ามเข้า เวลา 4 โมงเย็นนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับ เดินทางต่อนะครับ ชั้น 3 ผาน้ำตก 150 เมตรนะครับ น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ เสียดายมากเลย ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นิดนึงครับโอ้โห จัดว่าสวยนะครับน้ำตกเอราวัณ เลี้ยวขวาไปชั้นที่3 50 เมตรนะครับ เลี้ยวซ้ายไปชั้น4 300 เมตรนะครับ ต่อไปชั้นที่3นะครับ ผาน้ำตก ตรงนี้นะครับชั้นที่3ผาน้ำตก ตึ๊บตึ๊บ สวยงามมากนะครับตรงนี้เนี่ย ชั้นที่3นะครับผาน้ำตก สวยงามมาก ชั้น1ชั้น2ชั้น3นี่ผมชอบชั้นที่2นะครับ1 2 3แต่ชั้น3ก็โอเคพอได้ แต่รู้สึกว่า ชั้น2จะสวยกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ชั้นที่3ผาน้ำตก ตอนแรกตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปยาวๆนะครับเดี๋ยวคงตัดแค่ที่ชั้น3ก่อนนะครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ